ตั้งอาการ32ทำอะไรนะก่อนจะออกรบราฆ่าศึกให้เรามีอาการครบ32เขาเรียกว่าไปดีมาดี
ที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้มีการอาบน้ำมนต์รัตนมาราการอาบน้ำมนต์รัตนมาลาเนี่ยนะครับนะมีการอาบ นะเดือนละ1ครั้ง นะเท่าที่จัดมาผู้คนคาคล่ำมาร่วมกันอาบน้ำมนต์ รัตนมาลานะครับ เพิ่งจัดผ่านไป นะการอาบน้ำมนต์รัตนมาลาของวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมี พระอาจารย์ดุสิตหรือหลวงปู่ดุสิตประกอบพิธีให้นะครับนะคนมากันเยอะทีเดียวนะหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำมนต์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
เวลาไปดีมาดีเขาก็เรียกว่ามีโชคชัย อ้าวพร้อมแล้วคุณโยม โยมจ๊ะพร้อมยังเอ่ย พร้อมนานยังจ๊ะ ฉันรู้
นานแล้วพระอาจารย์ช้าจัง
อ้าวทีนี้นะคุณโยมดอกไม้ดอกบัวธูป
ทรงฤทธิ์แก้วกล้า
ทรงฤทธิ์แก้วกล้า
ทรงพระกรุณา
ทรงพระกรุณา
หายทุกข์หายร้อน
หายทุกข์หายร้อน
พระองค์เล็งเห็น
พระองค์เล็งเห็น
ทั่วทุกตัวของสัตว์
ทั่วทุกตัวของสัตว์
ช่วยโพยช่วยภัย
ช่วยโพยช่วยภัย
ได้ทุกราตรี
ได้ทุกราตรี
เดชะบารมี
เดชะบารมี
โปรดเกล้าเกศา
โปรดเกล้าเกศา
พระเสื้อเมืองทรงเมือง
พระเสื้อเมืองทรงเมือง
ลุ่งเรืองฤทธา
รุ่งเรืองฤทธา
จงมีความเมตตา
จงมีความเมตตา
แก่ข้าบัดนี้
แก่ข้าบัดนี้
ทั้งอารักษ์เทวา
ทั้งอารักษ์เทวา
บรรดาเทพ
บรรดาเทพ
ทั้ง 12ราศี
ทั้ง12ราศี
ช่วยกันศัตรู
ช่วยกันศัตรู
หมู่มารภัยลี
หมู่มารภัยล
ทุกีภัยยามี
ทุกภัยยามี
อย่าได้มาปน
อย่าได้มาปน
พวกพานอกุศล
พวกพานอกุศล
ให้พ้นไปไกล
ให้พ้นไปไกล
อย่าได้ราวี
อย่าได้ราวี
พระอาทิตย์6 ปี
พระอาทิตย์6 ปี
เป็นเพื่อนพิสมัย
เป็นเพื่อนพิสมัย
จันโท 15รักษาโพยภัย
จันโท 15 รักษาโพยภัย
อังคาร8 องค์
อังคาร8 องค์
ส่งศีลมาให้
ทรงศีลมาให้
พระพุทธ17
พระพุทธ17
เสด็จรักษาตัวเรา
เสด็จรักษาตัวเรา
พระฤหัส 19เข้าสิงสู่
พฤหัส 19 เข้าสิงสู่
เป็นครูทุกสิ่ง
เป็นครูทุกสิ่ง
พระเสาร์ดีจริง
พระเสาร์ดีจริง
กำลังสิทธิ
กำลังสิทธิ
เธอมากำจัด
เธอมากำจัด
ทางมหาอุบาท
ทางมหาอุบาท
เป็นที่ยมราช
เป็นที่ยมราช
ร้ายกาจหนักหนา
ร้ายกา หนักหนา
ศัตรูมีมา
ศัตรูมีมา
มอดมวยบรรลัย
มอดมวยบรรลัย
ศัตรูที่ไหน
ศัตรูที่ไหน
บรรลัยที่นั่น
บรรลัยที่นั่น
ลาหู 12มาช่วยป้องกัน
ราหู 12 มาช่วยป้องกัน
พระสุขเทวัน
พระสุขเทวัน
ช่วยกันรักษา
ช่วยกันรักษา
พระการตัวกล้า
พระการตัวกล้า
ช่วยปราบศัตรู
ช่วยปราบศัตรู
ทั่วทั้งชมพู
ทั่วทั้งชมพู
อย่ามีอันตราย
อย่ามีอันตราย
พุทธังคาดแคล้ว
ทางคาดแคล้ว
พระแก้วเสด็จไป
พระแก้วเสด็จไป
ธรรมังคาดแคล้ว
ธรรมังคาดแคล้ว
กันอุบัติจันไล
การอุบัติจันไล
สังโฆ
สังโฆ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
กำจัดส่งไป
กำจัดส่งไป
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
อ้าวทีนี้คุณโยมเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลตัวเองวันเดือนปีเกิดอายุพศปีนักษัตริย์ อธิษฐานกันเอาบ้านอยู่ที่ไหนกันนึกถึงที่บ้านไปด้วย ค่าจัดการ งานที่ทำงานอันใดที่มันไม่ดีก็ให้มันทุเลาเบาบางลง กลับไปให้เจ้านายเอ็นดูให้คนรักให้คนเมตตาการค้าไม่ดีการขายไม่คล่องก็ขอบารมีครูบาอาจารย์มาประสิทธิ์ประสาทมาเปิดดวงให้ ให้กลับไปดีให้กลับไปรวยให้กลับไปถูกหวยกันทุกคน เมื่อเสร็จเรียบร้อย นะท่านใดที่อยู่ข้างนอกเข้ามาอยู่ในเต็นท์นะเพราะว่าปล่อยคิวแค่เฉพาะข้างในนะ เนี่ยท่านใดที่อยู่ข้างนอกโบเรนข้างนอกนู่นเข้ามาอยู่ข้างในนี้ เนี่ยแล้วก็ทีนี้
ข้างในนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
นะทีนี้บอกคุณโยมให้ฟังก่อนตอนนี้หลวงปู่กำลังทำน้ำมนต์อยู่เนี่ยพระเกจิอาจารย์พระเกจิสมานาจารย์ก็กำลังทำพิธีกันอยู่ เนี่ยให้เขาปล่อยพลังกันให้เต็มที่เนี่ย นะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ดอกไม้
ทีนี้ ดอกไม้อ้าว
ดอกไม้นะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ลุกเป็นแถวใครที่ลุกไปแล้วจะเห็นถังสีน้ำเงิน
น่ะ
นำดอกไม้ธูปเทียนใส่ถังสีน้ำเงินได้เลย
จับ จับ
ส่วนค่าครูปัจจัยค่าครู32 บาทขึ้นไปนั้นจะมีกระบุงอยู่ที่โต๊ะ
เนี่ย
นะจ๊ะปัจจัยใส่กระบุงไว้แล้วก็เดินเข้าไปเป็นแถวนะ ส่วนท่านใดที่ถามว่าอยากจะได้ดอกไม้นี้ไปบูชาพระ สามารถเอากลับบ้านได้ไหม
เอากลับได้
สามารถเอากลับได้
ใครจะเอากลับก็ไม่เอากลับ
ก็ไม่ต้องใส่
เนอะแต่ถ้าจะเอาไว้ก็เอาไว้ทำมวลสารเนอะเก็บไว้ทำมวลสารดอกไม้เนี่ยเขาเรียกว่าดอกไม้มงคลโยมแต่ละคนมาเนี่ย
ได้ แต่อย่าเพิ่งบอกเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะ พี่ใจเย็นอย่าเพิ่งกรอกนะพี่กรอกตอนนี้คนอื่นลุกมาหมดฉันเละเทะนะ ใจเย็นใจเย็นยังไงได้แน่นอนรถน้ำมนต์มีเป็นคันรถนะเทศบาลนะตำบลบางบัวทองนะท่านเอามา สนับสนุนนะน้ำประปาสะอาดปลอดภัยนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโพทองนะจ๊ะ เชิญไปดูท้ายเดี๋ยวมั่ว ดูท้ายตัดที่คนไหนบอกด้วย ตัดที่คนไหนบอกด้วยจะได้เอาหัวแถวไปไม่งั้นเดี๋ยวหัวแถวก็เสียเปรียบ เดี๋ยวด้านนี้เขาเสียเปรียบไปดูท้ายแถวเลยท้ายแถวคนไหนคนสุดท้ายแล้วเดินประกบขึ้นมา เดินประกบท้ายขึ้นมาใครไปแทรกไล่ออกเลยให้เขาแถวเดิม ให้อยู่แถวเดิมไม่งั้นเดี๋ยวเป็นการเอาเปรียบกัน
ครับอาบน้ำมนต์รัตนมาลา
เพราะว่าข้างหน้านั่งตะคริวแดกแล้วเนี่ย อ้าวคุณนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ อาจารย์รีบไปไหนแล้วช่วยผมก่อน ฮะ จะไปอาบน้ำมนต์ ไม่เคยอาบน้ำไหม อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
อาบน้ำมนต์รัตนมาลานะครับ
บอกมา ก็นี่เรามาคุยกันก่อน ถูกเยอะป่ะถูกเยอะป่ะ ไม่เท่าไหร่ของแกจะกี่แสนพูดมานี่มาประจำถูกหวยประจำ ไม่เคยหรอกมีของมาฝากติดไม้ติดมือมาฝากฉันไม่มีหรอก อ้าวใครเคยมาวัดไผ่แขกแล้วกลับไปถูกหวยมั่งยกมือให้ฉันดูหน่อย โอ้โห นี่งวดที่แล้วใครถูกดีกว่าอ้าว ฉันเป็นญาติพวกแกนะ ใครตะโกนไม่วะ เดี๋ยว
อ้าวเจริญพร จะปีใหม่ไทยแล้วจะสงกรานต์แล้ว ก็ขอให้ญาติโยมที่ชมไลฟ์สดเนี่ยในครั้งนี้นะให้โชคดีปีใหม่ของคนไทยเรานะให้สุขมีความสุขมีความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนคิดว่างสิ่งใดให้ได้ดังเจตนา ให้หมดหนี้หมดสิ้นภายใน3 วัน 7 วันร่ำรวยมีเงินมีทอง คิด ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วรวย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 เฮงเฮงโชคดี
ครับนะพระอาจารย์ดุสิตหรือหลวงปู่ดุสิตนะครับ วัดไผ่แขกสุพรรณฮะ